ไม่ต้องมัด เอาผู้ใดจะเอาบุญก็จับปลายสายสิญจน์เด้อ มายืนจับปลายสายสิญจน์ ในเต็นท์นั่นน่ะนางงามมาลุกมาโลด
เจ้าหน้าที่ประจำข้องกองระฆังไปเด้อ ตีให้มันสนั่นหวั่นไหวโลกธาตุเลยเด้อ
ยื่นมาหน่อยครับ
เวลาที่จะต้องเข้าสู่พิธีสืบต่อไป ตัว นเมตังสเมตาปาทาหันตัง อาวิกิตาจิตาปริตังพันนันตุ สักขีกเมจรูเปกิริสิกรตเตชนเรเก วิมาเน อิปิรติจักขาเมตรุวนาคาเนเกหวตุมิขีติ โอมมาจยันตุเทวาจราตราวิสเมยคะกันตปันนา คา ติสันดาสันติเกยังมุนิวาทวจนังสาโตเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยมทันตา ธัมมัสสวนกโรยมทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมมทันตา สุนันตุโพนตุเยเทวาดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายอันยังอยู่ทั่วจักรวาล และอยู่ในสถานบ้านเมืองวัดป่าที่นี้เป็นเขาก็อาราธนาตนเจ้าจงเสด็จลงมา หลีงเห็นของท่านแก่ฝูงข้าทั้งหลายที่ได้กระทำบุญณวันนี้ขอเทพไทยเทวโลกาเทวดาอินพรหมยมราชนางน้อยธรณีพระพุทธเจ้าที่เข้าจตุโลกบาลทั้งสี่ เจ้าเต็งนายเก่งเจ้าการบัญชีเจ้าทาสเจ้าขันเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากินสตา พญาคุดนักนามท้าวเวสสุวรรณขออัญเชิญมาเป็นสักขีพยานในงาน บวงสรวงพญานาคในวันนี้ที่มีศรัทธาซึ่งได้มาสร้างไว้ที่วัดบ้านโพนสว่างแห่งนี้ซึ่งมีเจ้าภาพประกอบไปด้วยคุณคมสันลุกขพันธ์ คุณธิดาพรวงคำเน่นคุณอภิชาติวงคำเน่นคุณมายุรีวงคำเน่นคุณประทีปวงคำเน่นมีจิตใจใสศรัทธาได้น้อมนำมาแล้วซึ่งจตุปัจจัยสร้างน้อมถวายวัดบ้านโพนสว่างเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ในวันนี้เป็นวันดีที่เป็นมงคลนั้นเลิกจะได้เข้าสู่พิธีขอเทพไทยเทวาได้อัญเชิญมานั้นได้มาเป็นสักขีพยานอนุโมทนาทานบันดาลในเจ้าภาพท่านนั้นมีความสุขความเจริญสถาพร ในพุทธศาสนาประกอบกิจการงานใดๆขอให้ลุล่วงตามความประสงค์ทุกประการเถิดตีโค้ง เก้าครั้ง ตีแห้งๆโลดจะสิยันมันแตก ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ ผู้เป็นศาสดาของเทวดาทั้งหลายผู้เป็น บรมครูมงคลในโลกนี้วันนี้เป็นวันสุภาวานิธิ อันเป็นมหามงคล ในวันพฤหัสบดีที่ 4 สิงหาคม 2565 ได้มีเจ้าภาพได้น้อมนำมาซึ่งมีคุณคมสันลุกขพันธ์ เป็นประธานพร้อมด้วยญาติพี่น้องได้น้อมนำมาแล้วพวกข้าราชการตลอดทั้งผู้ พิทักษ์รักษาได้พ้องใจกันมาตกแต่งเครื่องสังเวย ยอันประณีตวิจิตรการตาเพื่อถวายแด่พระภูมิเจ้าที่ผู้สิงสถิตนาสถานนาเขตบริวารอาณาเขตแห่งนี้อายันตุโหนตุเยเทวา สังขโยข้าแต่ฝูงเทพนิคร อมรพรหมอมรินทร์อินทาธิราชซึ่งสิ่งสถิตอยู่ที่ประมาณมาดเมืองเมนแดนสวรรค์ ทรงสันสักกาไลสักกามาพระโจรอีกทั้งเทพเจ้าอันมีมเหสวนศักดาเดชซึ่งสิ่งสถิตอยู่ใน ขอบเขตเขาจักรวาล และเทพผู้อยู่ในอากาศพิมานทุกสถานแห่งหนเทพผู้ดูแล รักษาในทิศที่ทั้งสี่มีเท้าทะตะลัดเท้าวิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุวิรุลาตลอดทั้งพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่มีพระชัยมงคล เป็นต้นโพ เรื่องฤทธิพระเจ้าผู้สิงสถิตปฏิจิตเว แสนโก จักรวาล ทวีปน้อยทวีปใหญ่ไตรโลกธาตุจึงขออัญเชิญเหล่าเทพยดา ผู้พิทักษ์รักษาอยู่ในสถานที่นี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตกแต่งให้แก่ สัมภเวสี เปรตผี ที่ทางทิศตะวันออกประตูทวารมีหัวหมูไก่พร้อมโภชนายาหารผลหมากรากไม้ เราตลอดถึงสิ่งที่เรานั้นได้แต่งให้แล้วขอให้ท่านเหล่านั้นจงได้รับเครื่องเสวยในวันนี้ ขอเทพไทยเทวาได้ปกรับเครื่องสังเวยพลีกรรม ที่ได้ตกแต่งเพื่อความสุขสบายมงคลเจริญมีโภชนียาหารอันประณีตพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนซึ่งเจ้าภาพจำนงเนียนน้อมนำมาถวายจงช่วยกำจัดอุปัทวะอันตราย ได้มี อย่าได้มี มาผ่านแพร่ว ขอบเขตสถานแห่งนี้ด้วยเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งอำนาจเทวาอภินิหารจงอภิบาล รักษาอำนวยอวยชัย ให้เจ้าภาพพร้อมด้วยข้าราชการตลอดถึงญาติพี่น้องใจบุญสุนทรทานได้มาร่วมในพิธีวันนี้จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล เจริญด้วยเกียรติยศปรากฏด้วยเกียรติคุณสมบูรณ์ผลพ้นในสิ่งวาง ขออัญเชิญเทพไทยพญานาคที่ได้อันกล่าวนามอัญเชิญได้มารับเครื่องสังเวยที่ได้ตกแต่งประณีตมี เครื่องบายสี ผมบายสีหน้าบายสี ประกอบด้วยวิจิตรคิตตังเวลาปฏิหิเมสัพพยา ปเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเก หิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังติปาทะเก หิเมจาทุปาทีเทหิเมเมตังเมตังปะโหปเตหิเมมามังวาปาทะโคหิงสีมามังหิงสีติปาทะโคมามังจาตุปโตหิงสีมา มังหิงสีปะโหปโตสัพเพ สัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจักกิวราสัพเพภัตรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาขมาอัปมาโนพุทโธ อัปมโน ธัมโมอัปมโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสปานิอหิวิสิกา สัปตะปฏิอุนนาปิสาลภูมุสิกา กัตเมระคากัตเมปริตา ปฏิกมันตุภูตันนิโส อังนะโม ภะคะวะโต นะโม สัตตนังสัมมาสัมพุทธา นังที่ขอตาซึ่งมีเจ้าภาพเป็นหลักคุณคมสันสุขภาน คุณธิดาพร นานิปตวานะลปุตติปาคัตถินีเอาเดินรอบเลยเดินรอบเดินรอบเดินรอบ เดินรอบเดินรอบนะ ไปแล้ว ยกไปคล้องเลยยกไปคล้องเลย โอ้โอ้โอ้มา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  ยกไปมา